ใครไหวไปก่อนเลยหลังนีโม่ จิรัฏฐ์โพสต์คลิปนี้ ล่าสุดหนุ่มนีโม่ จิรัฏฐ์ดูเหมือนจะเป็นงานมากๆ เพราะได้ถ่ายคลิปวิดีโอลง TikTok ส่วนตัว ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้จังหวะและมุมต่างๆ หนุ่มนีโม่ก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดี จนทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นคลิปวิดีโอถึงกับกรี๊ดกราดและชื่นชมว่าหนุ่มนีโม่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับซุปตาร์ศิลปินชื่อดัง อย่างหนุ่มแจ็คสันหวังเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้ามองเผินๆก็ดูคล้ายกันอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้มากมายอาทิ อยากเห็นน้องนีโม่กับน้องเบสออกงานคู่กันจัง เรียกนีโม่ไม่ถนัดขอเรียกที่รักได้ปะคะ พี่จะ crazy หล่อไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกหมอดูบอกว่าจะมีแฟนใส่เสื้อสีดำ หล่อแบบนี้เต้น TikTok อีกสักเพลงคงจะดี เดี๋ยวนี้ลงรูปบ่อยชอบมากลงทุกวันเลยก็ดีนะ สุดหล่อ อย่า damage รุนแรงได้ไหมคะ หล่อหล่อหล่องานคู่ต้องเข้าแล้วอยากเห็นนีโม่กับเบสออกงานคู่กันแล้ว ขอคลิปคู่กับเบสอีกได้ไหม ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหนุ่มนีโม่ได้มาเห็นคอมเมนต์จะต้องตามใจแฟนคลับอย่างแน่นอนค่ะ แถมงานนี้ก็ยังเรียกยอดไลค์ได้ถึง 6,000 ไลค์เลยทีเดียวค่ะ ก็ความหล่อของหนุ่มนีโม่มันช่างจัดเต็มและกร้าวใจซะจริงๆ ยิ่งใส่เสื้อดำและเผยให้เห็นความขาวของหนุ่มนีโม่ยิ่งทำให้รู้เลยว่า ความหล่อนี้ไม่ได้มาง่ายๆจริงๆค่ะ ไม่แปลกเลยที่สาวเบสที่เห็นหนุ่มนีโม่ครั้งแรก จะชื่นชมและกรี๊ดกราดความหล่อไม่มีหยุดนั่นเอง ขอขอบคุณนีโม่ จิรัฏฐ์และเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ